ลูกสาวคุณแม่ผมก็เป็นพิธีกรงานแต่งให้เขาด้วย
อีกแล้วเหรอคะ
ทำไมผมไม่เจอแต่ลูกค้าเก่ายังไงไม่รู้นะ
นั่นบ่งบอกว่าพิธีกรชายนะคะ เป็นผู้ที่หลากหลายความสามารถนะคะ
ต้องบอกว่าหอพักเยาวราชแห่งนี้นะครับเป็นเหมือนบ้านหลังที่สามของผมก็คือบ้านหลังแรกคือที่บ้านเนาะที่สองคือที่สำนักงาน ดับเบิลยู สกหนองคายและบ้านที่สามที่
ดีนะไม่บอกว่าเป็นหลังที่สอง
จะเกิดเรื่องใหญ่เลยนะฮะ งดงามมากนะครับมาในสี
สีแดงค่ะ แดงสดใสมากเลยนะคะ เข้ากันเข้ากัน ลงตัวมากเลยนะคะ และที่สำคัญท่าโพสนะคะ ท่าโพสไม่ซ้ำ โพสได้หลากหลายท่ามาก
ต้องบอกว่าหมวกอีกใบหนึ่งของคุณแม่นะครับก็คือดูแลเรื่องเกี่ยวกับสาธารณะด้วย
ว้าว
หอกาชาดด้วย
ดูแลหลายๆ
องค์การมหาดไทยที่จะทำกิจกรรมเพื่อสาธารณะต่อไปนั่นเองนะครับ
อู่อินเตอร์เซอร์วิสและปั๊มแก๊สหนองคายค่ะ
ถัดไปครับคุณพรณพัฒน์ภูระรักษ์ขอไปครับภูระสอนศรีนะครับรองประธานลายโบราณลายสร้อยดอกบางหรือทางอีสานเรียกว่ามีปากระซิวเซิงกงห้านะฮะแหล่งผลิตที่อำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นผู้ผลิตคือร้านรัตนาพรแฟชั่นแอนด์ดีไซน์ by คุณหนึ่งครับ ซึ่งทั้งหกท่านนี้มีทั้งผู้รักษาและก็ผู้รักษาสมทบนะครับก็ถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่นะครับช่วยเหลือในส่วนของคดีความนะฮะรวมถึงครอบครัวนะครับผม
ค่ะใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ความเงางามของผืนผ้าตัดเย็บจากอำเภอพลพิสัยค่ะ ในส่วนของน้องเฟรชชี่นะคะ น้องเรียนอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนชุมพลพลพิสัยเป็นโรงเรียนประจำอำเภอค่ะ ซึ่งผ้าที่น้องสวมใส่เป็นผ้าขีดลายข้าวหลามตัดแรงบันดาลใจของชุดเป็นชุดที่แสดงออกถึงความรักคือสีชมพูตัดเย็บแบบร่วมสมัยค่ะ สีสันสวยงามมากเลยนะคะ ทั้งสองสาวน้องสปายและน้องเฟรชชี่นะคะปหนึ่งและมหนึ่งค่ะ วันนี้น้องปหนึ่งสวยไม่แพ้พี่มหนึ่งเลยนะคะ โอ้โห เอฟ ซี ด้านหน้านี่ ตอนนี้ประมาณ สองแสน คนนะคะ เพลิน เพลินว่าจะเพลินสองรอบแล้วเพลินไม่ได้นะคะ เอฟ ซี เยอะมากเลยนะคะ มาแล้วนะคะ โอ้โห นอกจากดอกไม้แล้วนะคะ ยังมีตุ๊กตาน่ารักน่ารักให้กับนางแบบของเรานะคะ
ว่าดรเรวัตต้องเปิดอีกห้องหนึ่งที่บ้านเอาไว้เก็บของไว้แล้วนะฮะเยอะมากๆเลยจาก เอฟ ซี นะครับผม ขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงครับถัดไปครับคุณอัศเดชวุฒิชาตินะครับผู้จัดการการประกวดธิดาเทพีเทพบุตรบั้งไฟพญานาคโลกอำเภอโพนพิสัยนะครับมาคู่กับเด็กหญิงอรพันธ์พินิจจิตนะครับหรือว่าน้องออร่านะครับนักเรียนชั้นม หนึ่ง โรงเรียนปทุมเทพ วิทยาคารนะครับ Talent Program นะครับ คุณอัศเดชนะครับมาในชุดผ้านาคาสัพพาลายผ้าประจำอำเภอโพนพิสัยครับผลิตโดยกลุ่มทอผ้าอำเภอโพนพิสัยในส่วนของน้องอรพันธ์ครับมาในส่วนของผ้าไหมอินทิกหรือว่าผ้าไหมมัดหมี่ตัดเย็บให้ออกมาดูเป็นชุดที่ร่วมสมัยนั่นเองครับ
ค่ะคุณอัศเดชวุฒิชาตินะคะเป็นผู้คำวอดในเรื่องของวงการนางงามนะคะเพราะท่านเป็นผู้จัดแล้วก็สรรหานะคะการประกวดในบั้งไฟพญานาคโลกที่อำเภอโพนพิสัยมาตลอดระยะเวลาในช่วงแรกๆเลยนะคะถือว่าเป็นปฐมบทนะคะแล้วก็มีหลายหน่วยงานร่วมด้วยช่วยกันนะคะและวันนี้ได้มากับนางแบบสวยๆของเรานะคะน้องจากโรงเรียนปทุมเทพวิทยาคารนะคะ Talent Program ค่ะ Talent แปลว่า
เอ่อ ค้นหาข้างหน้าก็ทำให้เราได้ไงดี แล้ว
เอาเป็นว่าเก่งทุกอย่าง
เก่งทุกอย่าง
เนาะ
ประมาณนี้ไม่ใช่จะอะไรก็ไม่เชิงเลยนะฮะอยู่กับด้านอื่นๆนะครับ
ใช่แล้วค่ะ Talent นี่เก่งถ้ามาเปรียบเทียบความเก่งค่ะ โจ๊กช้อนทองค่ะและคุณอภิชยาแหวนทองค่ะจากร้านโจ๊กช้อนทองเช่นเดียวกันเมื่อวานนี้ท่านก็มาบริการพวกเรานะคะได้กินโจ๊กอร่อยหิวเมื่อไหร่ไปที่โจ๊ก
ใช่ครับ
ช้อนทองค่ะซึ่งชุดที่คุณสุภาวดีแหวนทองได้สวมใส่นะคะเป็นชุดผ้าไหม ชุดเดรสสีชมพูนะคะมาจากจังหวัดอุดรธานีนั่นเองค่ะและในส่วนของคุณอภิชยาแหวนทองนะคะสวมใส่
ฝากถึง เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ขออนุญาตกระชับเวลานิดนึงนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายภาพกันตอน finale นะครับ เพื่อที่จะได้ภาพสวยๆจากทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงครับ ถัดไปครับ คุณอัศเดชวุฒิชาตินะครับ ผู้จัดการการประกวดธิดาเทพีเทพบุตรบั้งไฟพญานาคโลกอำเภอพลพิสัยนะครับ มาคู่กับเด็กหญิงอรพันธ์นิจิตนะครับ หรือว่าน้องออร่านะครับนักเรียนชั้นม หนึ่ง โรงเรียนปทุมเทพ วิทยาคารนะครับ Talent Program นะครับ คุณอัศเดชนะครับมาในชุดผ้านาคาศรัทธาลายผ้าประจำอำเภอพลพิสัยครับ ผลิตโดยกลุ่มทอผ้าอำเภอพลพิสัยในส่วนของน้องอรพันธ์ครับ มาในส่วนของผ้าไหมอินทิกนะครับผ้าไหมมัดหมี่ตัดเย็บให้ออกมาดูเป็นชุดที่ร่วมสมัยเลยครับ
ค่ะคุณอัศเดชวุฒิชาตินะคะเป็นผู้คำฟอร์ดในเรื่องของวงการนางงามนะคะเพราะท่านเป็นผู้จัดแล้วก็สรรหานะคะการประกวดในบั้งไฟพญานาคโลกที่อำเภอพลพิสัยมาตลอดระยะเวลาในช่วงแรกๆเลยนะคะถือว่าเป็นปฐมบทนะคะแล้วก็มีหลายหน่วยงานร่วมด้วยช่วยกันนะคะและวันนี้ด้านนางแบบนางแบบสวยๆของเรานะคะน้องจากโรงเรียนปทุมเทพวิทยาคารนะคะ Talent Program ค่ะ Talent แปลว่า
เอ่อ ค้นหาพระธาตุพระโลกนั่นเอง มัน
เอาเป็นว่าเก่งทุกอย่าง
เก่งทุกอย่าง
เนาะ
จะ smart ก็ไม่ใช่แต่อะไรก็ไม่เชิงเลยนะครับมันดูก้ำๆกึ่งๆนะครับ
ใช่แล้วค่ะ Talent นี่เก่งถ้ามาเปรียบเทียบความเก่ง